วันอังคารที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10:30 น.ณ วัดโพธิญาณ คุณครูระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึง 2 นำนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึง 2 จัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธ โดยกราบพระรับศีลและถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้า เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีของไทยที่ผูกพันกับศาสนาพุทธมาโดยตลอดครับ วันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องแม่จันหอม คณะประเมินการเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของนายธีระอ่ำพูนผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิษณุโลกเดินทางมาถึงซึ่งประกอบด้วยนายประสิทธิ์จันดา นายเทียนชัยจูเจีย ดร.ฉันทนาจันทร์บรรจง และนายชัชวาลแก้วจันทร์ครับซึ่งมีนายเติมแย้มเสมอประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกและคณะให้การต้อนรับครับ จากนั้นครับคณะกรรมการได้เยี่ยมชมการจัดนิทรรศการมีชีวิตของระดับชั้นประถมวัยที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีครับมีการแสดงความสามารถของเรียนชั้นอนุบาล 4 ชุดการแสดงด้วยกันครับชุดที่ 1 ก็เป็นการรำเชิญพระขวัญครับดังที่ได้ชมในภาพนั่นเองครับ จากนั้นครับเป็นการนำเสนอในชุดที่ 2 ครับเป็นโครงการ Project Approach ของเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 เรื่องในหลวงครับนักเรียนได้สร้างโครงการโครงงานนี้ขึ้นมานะครับจากความคิดของนักเรียนและคุณครูนั้นก็ได้นำเสนอให้ชมกันในรูปของการแสดงต่างๆดังในภาพที่ได้เห็นนะครับนั่นก็คือความคิดของนักเรียนและคุณครูนั้นได้ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนนั้นแสดงความคิดเห็นออกมาเป็นการแสดงครับเป็นการแสดงที่น่ารักกันมากเลยทีเดียวครับ จากนั้นครับก็เป็นการแสดงในชุดที่ 3 ครับของชั้นอนุบาลปีที่ 1 ชื่อชุดว่าเมดเล่พาเพลินครับในชุดนี้นักเรียนนั้นแสดงได้อย่างสวยงามและก็น่ารักเป็นธรรมชาติของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในการแต่งตัวให้กับนักเรียนเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับน่าชื่นชมมากเลยครับ จากนั้นครับก็เป็นการแสดงชุดสุดท้ายครับชุดที่ 4 ก็ได้แก่การร้องเพลงและการเล่นดนตรีของนักเรียนชั้นอนุบาลระดับประถมวัยกันนั่นเอง ซึ่งมีความสามารถในการเล่นดนตรีและการร้องเพลงกันได้อย่างดีทีเดียวครับนักเรียน 4 คนที่ร้องเพลงก็ร้องได้อย่างน่ารักกันเลยทีเดียวและนักเรียนที่เล่นดนตรีก็เช่นเดียวกันครับทำได้ดีเลยทีเดียวจริงๆนะครับ ต่อจากนั้นครับคณะกรรมการได้เยี่ยมชมนิทรรศการมีชีวิตที่ได้จัดตามมุมต่างๆอย่างครบถ้วนทุกกิจกรรมของการเรียนรู้ตามหลักสูตรประถมวัยครับได้รับการยกย่องชมเชยจากคณะกรรมการที่มาตรวจเยี่ยมมีความประทับใจในการจัดกิจกรรมของนักเรียนกันอย่างดีทีเดียวครับ วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10:30 น.ณ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์จังหวัดปทุมธานีครับว่าที่ร้อยตรีนิพัฒน์พ่วงพร้อมคุณครูเจริญยอดเพชรคุณครูสมนึกสุภลาภและคณะครูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 4 รวมแล้วจำนวน 10 คนนะครับนำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3.2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4.2 เข้าศึกษาดูงานวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับนักเรียนได้รับความรู้โดยการปฏิบัติจริงและก็ได้การสาธิตจากวิทยากรครับสร้างความประทับใจและองค์ความรู้อย่างไม่รู้ลืมครับการงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ เวลา 20 นาฬิกาครับณ วัดคูหาสวรรค์โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นเจ้าภาพงานศพนางเพิ่มเทพทองดีซึ่งเป็นแม่ของคุณครูสุชาดาแก้วดอนศรีโดยมีนายธีระอัมพูนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับมีคณะครูเข้าร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งการสูญเสียคุณแม่เป็นสุดที่รักครับแสดงความเสียใจด้วยความจริงใจครับ และมอบเงินช่วยงานศพที่รวบรวมจากคณะคุณครูร่วมด้วยช่วยกันครับ วันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกาครับหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดพิษณุโลกครับมีการประกวดร้องเพลงมัณฑเนศวรและเพลงไทยลูกทุ่งรอบชิงชนะเลิศครับคุณครูนันทชัยพวงทองนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมครับนักเรียนตั้งใจประกวดอย่างเต็มความสามารถผลปรากฏว่าได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้ง2รายการกันเลยทีเดียวครับ สุดยอดเลยครับในความสามารถของนักเรียนครับ วันจันทร์ที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกาครับ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี คุณครูกาญจนาแก้วมณี คุณครูสอนสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ พร้อมด้วยคณะครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จัดกิจกรรม โครงการธรรมศึกษาพัฒนาการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อให้นักเรียนได้ ปฏิบัติตนได้ ตาม ศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติกันนั่นเองครับ กิจกรรมนะครับก็มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครับ จากนั้นก็เป็นการเปิดการอบรมโดยนางพันธิวาเกิดชารองผู้อำนวยการโรงเรียนมาสโลเป็นประธานในพิธีครับและได้นิมนต์พระสงฆ์มาให้ความรู้ทางด้านธรรมะแก่นักเรียน ให้รู้จักรักษาศีลห้าเป็นประจำทุกวัน และฝึกให้นักเรียนนั้นได้มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ ซึ่งให้ความรู้ การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ สมดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการเลยทีเดียวครับ วันอังคารที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกาครับ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีครับ คุณครูศรีนพรสุวรรณศรี คุณครูหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา พร้อมด้วยคุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และคุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ ได้ จัดพิธีพุทธมามกะให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 5 ครับ เพื่อให้มีการยอมรับนับถือศาสนาพุทธโดยสมบูรณ์นั่นเอง ในครั้งนี้มีนางปันทิวาเกิดชารองผู้อำนวยการโรงเรียนมาสโลเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ จากนั้นนักเรียนก็ได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะและก็ได้รับใบ พุทธมามกะบัตรจากเจ้าวาดวัดธรรมขาวหายครับ การงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับ ขอจบการนำเสนอการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ